ทันทีที่คุณได้เห็น 2026 New Royal Enfield Hunter 350 สีเหลืองสดใสคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันคือการประกาศตัวตนที่โดดเด่นบนท้องถนน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WA Auto Review ที่ซึ่งความหลงใหลในยานยนต์มาพร้อมกับการรีวิวเชิงลึกและข้อมูลที่จริงใจ หากคุณเป็นคนรักมอเตอร์ไซค์หรือกำลังมองหารถคันต่อไปของคุณ ต้องติดตามจนจบเพราะรีวิว Hunter 350 คันนี้จะให้ข้อมูลครบทุกอย่างที่คุณต้องการรู้ และก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆของคุณและกด Subscribe ช่อง WA Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น Royal Enfield เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานในเรื่องเสน่ห์ ความคลาสสิกและเสียงเครื่องยนต์อันเป็นเอกลักษณ์ แต่กับ Hunter 350 รุ่นนี้แบรนด์ได้เลือกก้าวไปอีกขั้นโดยผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับดีไซน์ที่สดใหม่และเหมาะกับการขับขี่ในเมือง Hunter 350 รุ่นปี 2026 คือผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ครบถ้วน แต่เพิ่มความทันสมัยเพื่อให้เข้ากับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ เริ่มจากการออกแบบ Hunter 350 สีเหลืองสะท้อนพลังงานและความสดใสตั้งแต่แรกเห็น สีเหลืองที่สดแต่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตและมีเสน่ห์ทันสมัย โดยยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกสไตล์ Royal Enfield เอาไว้ได้อย่างลงตัวตั้งแต่รูปทรงถังน้ำมันที่โค้งมน ไปจนถึงชุดแฟริงด้านข้างทุกจุดแสดงถึงการใส่ใจในรายละเอียด ขนาดตัวรถกระทัดรัดเหมาะกับผู้ขับขี่หน้าใหม่ แต่ก็ยังมีความแข็งแรงที่สร้างความมั่นใจสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว มองจากด้านหน้า Hunter 350 ยังคงใช้ไฟหน้าทรงกลมแบบเอกลักษณ์ แต่เพิ่มเทคโนโลยีไฟส่องสว่างใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น โช้คหน้าล้อแม็กสีดำและไฟเลี้ยวที่ออกแบบให้เข้ากับตัวรถ ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่เรียบง่าย แต่ดูพรีเมียมการออกแบบของ Hunter ไม่ได้เน้นเส้นสายที่ฉูดฉาดเหมือนรถรุ่นใหม่บางคัน แต่กลับเลือกความเรียบง่ายที่มีเสน่ห์แบบไร้กาลเวลา มองจากด้านข้างทางซ้ายและขวา Hunter โดดเด่นด้วยสัดส่วนที่ลงตัวท่อไอเสียที่ยกขึ้นเล็กน้อยช่วยเพิ่มความสปอร์ต เบาะนั่งถูกออกแบบให้เข้ากับแนวเส้นของตัวรถอย่างลงตัว ส่วนท้ายกระชับพร้อมไฟท้ายที่สวยงามและราวจับที่ติดตั้งอย่างเรียบร้อย การออกแบบในภาพรวมเหมาะกับทั้งการขับในเมืองและการออกทริปสั้นๆ หัวใจสำคัญของ Hunter 350 คือเครื่องยนต์ 349 cc สูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตระกูล J Series ที่ถูกพิสูจน์แล้วในรุ่นอื่นๆของ Royal Enfield ให้กำลังสูงสุดประมาณ 20.2 แรงม้าและแรงบิด 27 นิวตันเมตร แม้ไม่ใช่รถที่เน้นความเร็วจัดจ้าน แต่ให้การขับขี่ที่ลื่นไหลมั่นคงและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เกียร์ 5 สปีดทำงานนุ่มนวลและแม่นยำเหมาะทั้งการขับในเมืองและทางไกล รุ่นปี 2026 มีการปรับจูนให้เครื่องยนต์ตอบสนองนุ่มนวลขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องไม่ว่าจะใช้ความเร็วต่ำในเมืองหรือเร่งขึ้นทางโล่ง Hunter ให้ความรู้สึกที่มั่นคงและไว้ใจได้ การควบคุมเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยระยะฐานล้อกระทัดรัดน้ำหนักเบากว่ารุ่นอื่นของ Royal Enfield และท่านั่งที่ตรงสบายทำให้รถคล่องตัวสูงเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น ช่วงล่างที่ใช้โช้คอัพหน้าเทเลสโคปิกและโช้คคู่ด้านหลัง ช่วยสร้างสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง ไม่ว่าจะเลี้ยวโค้งหรือเจอถนนขรุขระ รถยังคงนิ่งและขับได้สนุก ระบบเบรกใช้ดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม ABS แบบ 2 ช่องช่วยให้การหยุดรถมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ เหมาะกับผู้ขับขี่หน้าใหม่ที่ต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษ ความสบายในการขับขี่ก็เป็นสิ่งที่ Hunter 350 ทำได้ดีท่านั่งผ่อนคลายเบาะกว้างและนั่งสบายรุ่นปี 2026 มีการปรับปรุงฟองน้ำเบาะให้รองรับการเดินทางไกลได้ดียิ่งขึ้น ส่วนเบาะผู้ซ้อนแม้จะไม่ใหญ่มาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการเดินทางระยะสั้นถึงกลางๆ ด้านเทคโนโลยี Hunter 350 ยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายแต่ก็ใส่ฟังก์ชันที่จำเป็นมาให้ครบ หน้าปัดกึ่งดิจิทัลที่รวมเอาความคลาสสิกกับความทันสมัยเข้าด้วยกัน แสดงผลข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนเช่นความเร็วระยะทางเกียร์และระดับน้ำมันรุ่นที่สูงกว่ายังรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนพร้อมระบบนำทาง ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นอีกขั้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าเป็นจุดแข็ง Hunter 350 ทำได้เฉลี่ยประมาณ 35-40 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่ถือว่าประหยัดใช้ได้ เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการรถประจำวันแต่ยังอยากได้ความสนุกในการขับขี่ เสียงเครื่องยนต์คือสิ่งที่ Royal Enfield ภูมิใจและ Hunter 350 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเสียงท่อไอเสียยังคงมีโทนต่ำหนาแน่นและเป็นเอกลักษณ์แบบทุ้มแต่ก็ถูกปรับให้สุภาพขึ้นสำหรับการใช้งานในเมือง เสียงนี้สร้างอารมณ์ร่วมในการขับขี่โดยไม่รบกวนคนรอบข้างมากเกินไป ถ้าถามว่า Hunter 350 เหมาะกับใครคำตอบคือกว้างมากเหมาะกับผู้ขับใหม่ที่อยากได้บิ๊กไบค์คันแรกเพราะขนาดกำลังดีและกำลังเครื่องไม่แรงเกินไป ในขณะเดียวกันก็เหมาะกับนักบิดรุ่นเก่าที่อยากได้รถเบาเบาคล่องคล่องสำหรับวิ่งในเมืองหรือออกทริปใกล้ใกล้สีเหลืองที่สดใสทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่น ไม่ซ้ำใคร เรื่องราคาก็สำคัญในประเทศไทย 2026 Royal Enfield Hunter 350 คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถที่มีภาพลักษณ์ ความแข็งแกร่งและความเป็น Royal Enfield แบบเต็มๆ เมื่อพูดถึงความคุ้มค่า Hunter 350 ตอบโจทย์ทั้งในด้านราคาความทนทานและสไตล์มันไม่ใช่รถที่แรงที่สุดหรืออัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีมากที่สุด แต่เป็นรถที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกสนุกและภูมิใจทุกครั้งที่ขึ้นขี่ การใช้งานจริงก็สะดวกสบายตัวรถที่กระทัดรัดทำให้หาที่จอดง่าย น้ำหนักที่เบาช่วยให้ควบคุมง่าย แม้ในสภาพการจราจรติดขัด และยังเหมาะสำหรับการใช้งานทุกวันโดยไม่รู้สึกเหนื่อยหรือเกินกำลัง การบำรุงรักษาไม่ซับซ้อนเครือข่ายศูนย์บริการของ Royal Enfield ในประเทศไทยก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้การหาอะไหล่และเข้าศูนย์ทำได้ง่าย ตัวเครื่องยนต์เองก็น่าเชื่อถือและดูแลง่าย สรุปแล้ว 2026 Royal Enfield Hunter 350 สีเหลืองไม่ได้เป็นเพียงมอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและความทันสมัยอย่างลงตัว ใครที่อยากได้รถที่ขี่สนุกมีเสน่ห์ราคาจับต้องได้ และแตกต่างจากคนอื่นรถคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และก่อนที่เราจะจบอย่าลืมอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ที่น่าสนใจอีก กดไลค์แชร์และกด Subscribe ช่อง WA Auto Review ไว้เลยครับ การสนับสนุนของคุณสำคัญมาก และทำให้เรามีกำลังใจในการทำรีวิวที่ดีที่สุดออกมาเรื่อยๆ สำหรับคำถามที่ว่า 2026 Royal Enfield Hunter 350 คุ้มค่าหรือไม่คำตอบคือใช่แน่นอนนี่คือรถที่ให้มากกว่าราคาที่จ่าย ทั้งดีไซน์ความสบายความทนทานและความสนุกในการขี่ใครที่กำลังหารถคู่ใจ Hunter 350 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยมีความสุขในทุกเส้นทางครับ